สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาส่งงานให้ลูกค้าทาง Shopee กันนะครับ ลูกค้าออเดอร์เข้ามาเป็น preamp รุ่นรากหญ้านะครับผม ตอนนี้ในสต็อกผมเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมประกอบขึ้นงานอีกทีหนึ่งก็น่าจะประมาณเกือบปลายเดือนกันยาเลยนะครับพอดีสั่ง body ไปแล้วยังไม่มานะครับผมเดี๋ยวลูกค้าลองใส่หูฟังนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ
หอบดวงใจเหงา ทั่วรอบเมืองเก่าเดินสายทำบุญ
เสียงตัวนี้บุคลิกของเสียงเลยนะครับ
หวังทำคำจุน
ก็จะออกแนวโทนพุ่งๆชัดๆนะครับ
ให้ชีวิต
เบสหนักๆแน่นๆนะครับ ผมกลางแหลมโปร่งๆชัดๆนะครับ
สมหวัง สักที การงานขาดเขินการเงินคลุกคลักคนฮักบ่มี จนเจอคนดี วันนี้ที่สบสายตา เหมือนมาตามนัด วัดสุทธาวาสอำเภอลาดบัวหลวง ดังถูกมนต์คลังทักท้วงณพุทธมณฑล อยุ
เบสก็จะออกแนวลูกใหญ่ๆนะครับ
ธยา ขอหลวงพ่อใหญ่ในอุโบสถมหาอุดนำพา ให้พบรักจริง
อยากได้ความถี่แน่นๆก็หมุนขึ้นมานะครับ
หวังเถิดนาขอบุญนำพาให้เจอคนดี ขอบารมีหลวงพ่อรัก ให้ช่วยอวยชัย
นะครับก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ หรือว่าเข้าไปดูในรายละเอียดของคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
รอยยิ้ม